สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนมื้อนี้พบพ้อกับช่องคอมมี่ลูกชาวนายามใกล้ค่ำเนาะพี่น้องสำหรับตอนนี้ก็ปะอ่าเวลาประมาณสามโมงกว่าๆสิฮอดสี่โมงยังเนาะในคลิปนี้แม่น้องคอมก็จะพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดนัดสายของ อยู่บ้านคันธจารเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต พอดีอ่าตลาดแห่งนี้เป็นเส้นทางผ่าน อ่าเมื่อบ้านแม่น้องคอมเนาะเส้นทางผ่านจากโรงเรียนเมื่อบ้านสำหรับตอ่าสำหรับตลาดแห่งนี้เนาะเพิ่นก็จะอ่ามีการค้าขายอาทิตย์หนึ่งสามเทื่อคือวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ในการมาตลาดนัดมื้อนี้แม่น้องคอมมีเงินอยู่ห้าสิบพันกีบ ไปเบิ่งว่าเงินห้าสิบพันกีบของแม่น้องคอมจะซื้ออิหยังได้แน่ อันนี้เป็นเงินที่เฒ่าแม่ให้มาเลาะตลาดในมื้อนี้เนาะแม่น้องคอมมาโรงเรียนเพิ่นถามว่ามีตลาดนัดบ่มื้อนี้แม่น้องคอมก็เลยตอบว่ามีเพิ่นก็เลยเอาเงินให้ห้าสิบพันเดี๋ยวเราสิไปจ่ายตลาดนำกันพี่น้องสำหรับตลาดนัดสายของอยู่บ้านคันธจานนี่เพิ่นก็ใช้เงินอยู่สองตระกูลด้วยกันเนาะพี่น้องคือเงินบาทไทยและก็เงินกีบลาวซื้อขายด้วยเงินสองประเทศ ไปพี่น้องไปเลาะไปเลาะบัดนี้มื้อนี้แม่น้องคอมเลิกโรงเรียนแต่เว็นเนาะครูเพิ่นออกห้องสอนแต่เว็นก็เลยได้มาแต่เว็นคนก็บ่ทันหลายดอกเพราะว่าเรามาแต่เว็นปกตินี่ประมาณสี่โมงกว่าๆพู้นเพิ่นเลิกการเลิกงานเนาะอันนี้ก็สาวครูเพิ่นมาเลาะตลาดคือสิแม่นเพราะว่าเห็นเพิ่นใส่ชุดครูทางนี้เพิ่นก็ขายเสื้อผ้าเนาะกำลังจัดสรรหาก็มาฮอดเพิ่นจัดบ่ทันแล้วซื้อหยังน้อเงินห้าสิบพันน่ะเฒ่าแม่เพิ่นฝากมาซื้อแนวกินมาให้เพิ่น
คือความหวานบ่ยายมันหวานเหรอ อืมเนาะความหวาน
ผักสลัดเต็มกะละมัง
ปลายังไงนะปลาบึก
ซื้อมันเจ้านั่นนะเป็นพักผู้เฮ็ดเป็นพักผู้เฮ็ดเป็นแพ็กอะเขาจองเอาอยู่ว่าซั่นบ่ได้ดอกบ่ถาแล้วเฮาก็พามา
ใส่ยังแน่เลย คือสิหยำของอันนั้นแท้
มันยังกล้วยนะ เยอะเลยเช้าพังเช้าพัง ไปเบิ่งเลย
ได้ยังมากินนะ มื้ออื่นเด้
มาเด้อกินข้าวเด้ออยู่ตลาดเด้อ
กินข้าวกับยังเนาะยายโอ้โหเออข้าวกับปิ้งปลา
เขาก็ปิ้งปลา
ปลาธรรมชาติ
แม่น
มันก็สุดแซ่บนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย
ยืมของหมู่ก็ได้บ่ ย่างอะไร
สำหรับตลาดมันก็สิเป็นสองแถวเนาะแม่น้องคอมสิพาเบิ่งแถวทำอิฐนี่ก่อน
เอาใจเอา
อันนี้กระเป๋าใส่เงิน
กระเป๋ายี่สิบบาทจ้า
กระเป๋ายี่สิบบาท
เออราคาบริแพงตั้งหูก็ยี่สิบบาทพาให้เพิ่นในเฮ้ย
ใส่
เออฮันเดตั้งหูยี่สิบบาท
ต่างหูกัน
มาลักแขนก็ยี่สิบบาทสายคอก็ยี่สิบบาทอย่างทุกอย่างยี่สิบบาทร้านนี้
ร้านนี้ทุกอย่างยี่สิบบาทวะนี่นะโอ้แม่ค้ามาจากทางใดนี่
ค่ะ มาแต่ปากซองจ้า
อ้าวคือมาไกลแท้มาฮอดพี่
มาไกลแล้วไม่ได้ขาย
เออ
มา
เออ ทั่วเป็นทั่วเลย
แม่
โอ้ย มาฮอดแม่ค้าเพิ่นกล้องก็อยากมืด
ค่ะ ฮันเดโบยี่สิบบาทคือกัน
<laughs> โดยโดย
ทุกอย่างยี่สิบบาทร้านนี้ค่ะ เลขเข้ามาเลือกได้นะคะ
โดย คือว่าทั่วไปถูกบ่อนเลยเนาะตลาดเนี่ยเนาะ
ถูกใจแม่น
โอ
วันใด้มีนาต้องมีนาง
มีแพบ่นั่นแพหรือตีนสิน
อันตีนสิ้น ตีนสิ้น
เอา
แพ้ในกับพื้นละร้อย
แพเพิ่งละร้อย
อืมตีนสิ้นกับพื้นอันตีนละร้อยตีนร้อยเดียว
โดย คักแล้วแม่ค้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาอุดหนุนซอยหน่อยเด้อ
นะ
มาโปรโมทแต่ละห้าง
<laughs> โดย
เด้อคือสมพักเด้อ
อืมหนังหนัง หนังเค็ม คืออยากมืดเนาะ เอ้า
เอายัง
จะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชาย จะคือเปียผม <laughs> จะคือเห็ดเท่แท้ลูกหลา โอ้ย เห็ดเท่เนาะ
โดย พักพักขนมนะขนมนะ
ขนมยังอันนี้
ขนมหน้านวล
เนื้อนวล
ขนมหน้านวลผักกาดแก้ว
โอ้
เบิดปลาเลยหาเขาลงมาเลยเนาะ
เจ้าขายทงเท่าไดนี่ยาย
ของที่พัน
ทงสิบพันบ่นี่
เออ
อันนี้ยังนะกบน้อย
ครบ
กบนี่เด้ขายในได้สกบนี่
โคตรอย่าง
ทงเท่าไดกบนี่
ที่พันกัน
เออเอาเจ้ากบนี่แหละเมื่อหายยายนั่น
บ่
ทงหนึ่งสิบพันเนาะนี่เนาะ
ห้าร้อยบาท แฟนก็เอาครบ
แน่เฮ็ดได้ได้สนั่นนะบัดนี้ ยายเอ้ยฮะ ยังบ่ทันได้ซื้อยังไปหล่อเบิ่งมันบด มันไปหล่อเบิ่ง
ไปรอเบิ่ง
มันบ่ทันมีหยังแนวอยากได้หั้นนะมาหากันมาเห็นกบนี่
ของน้องนะ ว่าจะกินน้ำกันเพราะอะไรอีร้อยยุด มันมีเท่านั้นเงินน่ะ เออเดียวนะ
ท้องเท่าไรข้าวเปียก เอาถุงหนึ่ง
โอ้ยมีเงินทอนจะไปเลาะซื้อ
อ้าวบ่ได้ไปนะเฮาก็ไปหล่อมาได้สิได้อันนี้นะ พี่น้องเอ้ยเงินใบใหญ่นี่ใบห้าสิบพันนี่ไปซื้อหันได้เพิ่นก็บ่มีเงินทอน ป้าไว้ดีก่อนเนาะซั่น ตายแล้วสิบ่ได้กินข้าวเปียกแล้วมื้อนี้ ซื้อยังอยู่ไสเนาะ อ่ะมาซื้อหมูปิ้ง มีตัวซุกน้ำแหน่ละ
หมูปิ้งบ่
โดย
ไงเด้ยังเบิ่งก่อนปีเบิ่งกลางนี่
ไม่เท่าไร
ห้าสิบบาท
เงินกีบ
สี่พันตัวนี้นะ
โอ้เงินกีบสี่พันละเนาะ
เออสี่ได้ได้หลายงวดเลยได้เงินคืนนะเออ
วันนี้ตัวดิบเพิ่นเด้
ตัวดิบก็คือกัน
เออดิบสุกคือกันเลย
คือกัน ตัวได้ก็ได้มื้อน่ะสามพันมีแต่อันนี้ก็ใส่กรอกเราบ่ได้
โอ้
ราคามันบ่คือกัน
โดยโดย
เขาก็ขายตามราคามัน
แสดงว่าเงินเงินบาทลาวนี่อ่อนค่าลงแฮง
เงินกีบลาว
เออเงินกีบ
อ่อน
โอ้ยเว้าผิดแล้วแม่น้องคอมก็ได้
เออเว้าถึกๆเด้
โอ้ยตำหน้าตำหลังแหละพี่น้องเอ้ย
ไปต่างประเทศ
น่ะแม่นั่นแหละขอโทษขออภัยละลายๆเงินกีบลาวนี่อ่อนลงแฮงเงินบาทเพิ่นแข็งโตขึ้นเนาะ
เงินบาทแข็งโต
โดย
บางทีเฮาอันสามสิบสามจุดหก
เดี๋ยวนี้นะ
เออเกือบสามสิบสี่แล้วเฮาก็บอกค่ะคันเฮาอันขายสามพันเฮาก็รู้ไปตัวได้จ้ะวะ
แม่นทันแล้ว
ตัวใดก็ได้นะตัวใดก็ได้ตัวมันได้เฮาก็ได้
ไปไปซื้อเครื่องอยู่ฝั่งไทยเพิ่นบ่มาขายนี่
แล้วอยู่สวรรค์
กัน
บ่
เขาเขาแต่ว่าอันนี้เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ปิดโควิดอันนี้นะ
โอ้
สินค้านี่มาได้
โอ้ ย่านว่าไปสั่งเอาในอันนี้ เดี๋ยวบ้านข้าทเจ้าเนี่ยมันโกงกันขามกับอันอำเภอหยังเกาะ
สนุมาน
อำเภอสนุมาน
แต่เขาบ่ให้ไปไปบ่ได้ดอก
โอ้
ซื้อได้แต่อยู่สวรรค์แล้ว บ่อันนี้เฮ็ด
กลับมาหานพักซื้อเห็ดนี่พี่น้อง
เก้าบาทอันนี้สามสิบ
สามถุงสิบพัน
ไล่เป็นเงินกีบ
<laughs> กันว่าเอาเงินบาทเลยอยากยอม
เอาบ่มีเงินบาทเด้
เงินกีบเนาะแปดเก้าสิบสิบสี่พัน
ร้อยสี่สิบ
สิบสี่พันเงิน
อ้าว
ต้มข้าวเปียกกินนะฮะเอ้ย
เออ
เออ
สบาย
เอาเจ้าอยู่บ้านได้ก็คือลงมาทางพี่
โอ้โห
ตอนมายังพี่
เนี่ยมาเลยมาตลาดกันที่แงกขึ้นไปอีกได้
โอ้ตักลงมาตลาดนี่
มันมาอันนี้ทางแงกเขาทางบ้านดอนหวายนี่
บ่ได้เมื่ออันขายลายมืออะไรมันอย่างเงี้ยว่าหันพะลงไปได้ลูกว่าหันไปกินดองให้มันดอนขาดของอย่าง
โอ้มันมีทางลาดขึ้นปะหัน โดย
โคตร
ใครบอกคนบ่มีเงินทอนแม่นความสิดันเอาจากอันนะ
หกสิบบาทมาไม่ร่วมได้
จากหกธงนี่พี่น้อง
เด้ทงพี่เด้
สาวพัน
เด้ทงใสๆเออเออ
สองสี่หา
คือการร่วมได้
ตัวนี้มาจากแน่นๆ
ถ้าเลือดขึ้นมาขายลูกก็บ่มาโอ้ยตาย
เอาเด้อแม่ใส่ธงให้เฮาแน่นี่
เออเออเออเอาเท่าไรล่ะ
หกธง
หกตรงเนาะ
โดย
หกตรงก็เปล่ากันเก็บ ก็ใช้เลยอีพีไห้นะเออ ยังไห้อยู่ปะ มันไห้ดังมาได้เนาะ ปันอ่ะ ใจ
เนี่ยมาห่านนี่ได้อยู่ห่านนี่พี่น้อง เมาส์กบบัดนี้
เมาครบ
โดย
จะไปซื้อหยัง
โอ้ยโอ้ย
จะแม่นถือเจ้า
เกลือมันถือเขา มือแม่ค้าเพิ่นนั่นเพิ่นจับบ่ถือธง
เอาจะเอาเอาหยังไหน
อ่าข้าวเปียกเฮา
จะแม่นถือตีนเจ้า
โดยบ่เป็นหยัง ถ้าแม่นขายเป็นเงินบาทก็ธงสิบบาทเนาะ ทางบ้านเทิง เอานะ
อืม
เงินเมืองนอกบ่อึดบ่
อืม
แม่นหันแล้วเงิน
อ้าวก็ไม่เป็นราคาของเงินลาวเนาะ
แม่นหันแล้วเงินเมืองนอกบ่อึดหักอยู่น้ำเฮานี่ติมันอึดเงินเมืองนอกนะ
เออ คอยเขาว่าเผือเขาว่าคนจะว่าผิด
<laughs> ถูกแล้ว
เออ
เอาไม้เอานั่นน่ะไม้หนึ่ง
โอ้ยสิไปเฮ็ดอะไรกินเนาะ
โอ้ยป้อนลูกชายให้แต่ลูกผู้เดียวกินนั่นล่ะ
เอามือลาบกินบ่ เอามือป่นกินบ่
เมื่อให้ลูกเมื่อให้ลูก แม่น่ะอ้วนหลายแล้วบ่อยากกินไขมันหลาย
เออ มีเลยสบลูกก็ได้
เฮามีแล้วเด้
สบ
โดย
เด้อ
แสดงว่าในสายตาแม่ใหญ่นี่ยังว่าเฮางามอยู่ได้เนี่ย
เออก็ของว่าเนาะพระท่านว่าเพิ่น
<laughs> ขอบใจขอบใจ อ่าบัดนี้มาเบิ่งเครื่องแม่น้องคอมพี่น้อง หลังจากที่ได้เงินห้าสิบพันกีบมาเลาะตลาด ซื้อหยังแหน่ได้หยังเหลือเงินบ่หรือบ่เหลือเนาะ อันนี้แม่น้องคอมซื้อข้าวเปียกสิบบาทสามพัน อันน่ะหมูปิ้งสี่พันพอดีเป็นเจ็ดพันเนาะ กบให้เฒ่าแม่นี่สิบพันเป็นสิบเจ็ด ส่วนอันนี้ ซาวพันพอดีเป็นสามสิบเจ็ดพันกีบ เหลือนั่นบ่จักแนวซื้อ เพราะว่าเพิ่นสั่งว่าผักหมี่สีส้มก็บ่ให้ซื้อเพิ่นว่าให้ซื้อแต่แนวกินมาให้เพิ่นก็เลยได้แต่กบเนาะ ปลาหมักบานมันมันหลายเพิ่นก็บ่อยากเพิ่นบ่ให้ซื้อ เราก็เลยได้เท่านี้พี่น้อง ยังเหลือเงินอยู่ สิบสามพันกีบ คันสิซื้อหมากไม้ก็โลหนึ่งก็บ่พอสามสิบสามพันเพราะว่าโลหนึ่งสิบห้าพัน เอาคลิปวิดีโอนี่ขอจบไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า ขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดี